สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ Area ห้าสิบ Area ห้าสิบเอ็ดโหมดก็คือมันจะเป็นแบบเดินเรื่องให้เราเผชิญหน้าเข้าไปนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่า แต่เห็นว่าแต่ที่ผมเลือก แต่ว่ามาด่านเนี้ยไม่ค่อยมีคนจะเล่นเลย แต่ผมเห็นว่ามันมีคน บ้า ไม่รู้นะว่าจะเด้งออกหรือเปล่า แต่อันนี้น่าจะอบอุ่นหน่อย เบคอนเต็มเซิร์ฟเลย ตอนนี้ผมสามารถอันนี้ได้นะครับ เข้าเกมได้ผมเรียกไปเตอร์ มันชอบมากเลย มันให้ปืนพกมาด้วย <laughs> มันไม่ใช่ Deagle นะ เดี๋ยวปืน Deagle ไอ้มันจะสามารถหาได้จากโหมดนี้ มันจะอยู่หลังรถกระบะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะ โอ้สวัสดีสิบสิบสองคนน่ะรู้ไหมว่าเรากำลังรู้ไหมว่าเรามาทำที่นี่จังไมอ่ะ รู้ไหมว่าเรามา ที่นี่ทำ คุณมันเยอะขนาดไหนรู้ไหม ฉันว่าทุกคนน่าจะรู้นะ เพราะนี่คือ Area ห้าสิบเอ็ด ซึ่งมันโคตรยาวเลย ไอ้ noob บ้า กูจะไม่ปกป้องหนึ่ง Raider มีเลือด เพราะฉะนั้นวันนี้ ในของ Discover เรามาถึงที่นี่แล้ว คือเราก็มาถึงที่นี่แล้ว <laughs> ฉันเป็นฉันเป็น raider นะ ทุกคนฟอทุกคนตามฉันมา ถ้าอยากเข้า area แล้วก็ด้านในนั้นมันมีเอเลี่ยนด้วยนะ ไปหาเอเลี่ยนกันเถอะ ใช่ แล้วก็จะโดนจับ ก็โดนฆ่าตาย ไปไปไปมีคนชื่อลีโอด้วย ลีโอ นั่นมันเบียร์ไม่ใช่เหรอ มันไฮไนเกน โอเค เรากำลังไปถึง โอเค เราจะบุก อีกไม่กี่นาทีเราจะบุกไปแล้ว <laughs> เก้าอี้อย่างสูง นี่มันตัวเชียอะไรวะนั่นน่ะ ตัวเชียอะไรวะนั่นน่ะโคตรสูงเลย โอเค ฉันจะไปสตัมนะ เขาไม่คือ เขาไม่ได้ ก่อนที่คนนั้นจะเห็นพวกเรา ตาย <laughs> นี่คือการที่ โอเค ทุกคนสามารถมาได้แล้ว you can come นารูโตะ นารูโตะ ขายว่าขายว่าเติมอ่ะ ขายว่าเติมอ่ะ กูได้ยินเสียงปืนเลยนะ ไปไปผมจะพาไปหาปืนก่อนนะ บังซะเหลือเกิน อันนี้ก็จะมีเป็นเออ snipe นะครับ snipe เดี๋ยวพาไปดูหลังรถก่อนนะ ว่ามันมีเออปืนไหม โอเคหลังรถมัน มีปืนไหม มี Deagle ด้วยว่ะ มันเป็นปืนที่ว่าดีกว่า งั้นถ้ามี Deagle งั้นขอแทนปืนพกโง่ๆเลยแล้วกันนะ เกือบชนกระบองเพชรตาย <laughs> เราเป็นคน ชอบเบคอนกันตายแน่ <laughs> เรามีเรามี Deagle อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเราจะรอด ใครมันมีคนหา snipe ได้ด้วยเหรอวะ มันมีคนที่ว่าหา snipe ได้ด้วยเหรอ อ้าว โอ้ ทหารเขากำลังมาน่ะ <laughs> หยิบปืน หยิบปืน มันหยิบเขาหยิบปืน โอ้ไม่นะ เขากำลังไปมา เพราะฉะนั้นเราหยิบ sniper เลย กูมี กูมี <laughs> มีคนตายแล้ว เฮ้ยต้องใช้ Deagle อีก เดี๋ยวมันจะโดน ไม่ spoil ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปฉีดต่อไปเลย โอเคนี่คือไอ้นี่นะ ผมจะตัดตอนลงนี้โอ้ไม่นะสุดทหารทั้งทั้งหมดเขามาแล้วนะเราต้องพยายามหยุดเขาให้ได้นะ กูจะไปไหนดีวะกูว่ากูไปตรงนี้ดีกว่าครับหยุดกูไม่ได้หรอกเพื่อน กูบอกมาตั้งกี่รอบกูไม่รู้อะ มันตายไปแล้วมันตายไปแล้วปล่อยไปแล้ว เฮ้ย ผมจะตัดตอนลงลิฟต์ไปนะ พร้อมแล้ว raider เรา raider แกไม่ตายได้ยังไงอะ เพราะจริงๆแล้วแกควรตายนะ <laughs> เบคอน <laughs> เบคอนเกือบตายไอ้เบคอนน่าจะหายจัดคลิปเลย อะไรนั่นน่ะ โอ้ไม่นะเขาน่าจะรู้แล้วแหละเพราะ area ตอนนี้มีมีสัญญาณการขโมยสัญญาณ <laughs> กูพูดสิโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อสู้แล้ว เตรียมปืนเสร็จแล้วเพื่อน โอเคว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปหาถ้าเราหาศัตรูเสร็จแล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะเริ่มการปล่อยนี่เลยเริ่มเปิดประตูกันเลย เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ปืนรัว อือหือ ปืนรัว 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 คือมันดังประตูนี้จะมีงั้นต้องเป็นมือสไนแล้วกันนะ <laughs> กูเป็นปืนสไนกูเป็นสไนทำไมวะดูตอนนั้นกูมี เอ็ม พี ห้า ไม่ เอ็ม พี ห้า มันแค่เป็นปืนพกกล เฮ้ยเว้ยจำไม่ได้แล้ว ใครว่ามีเลกัน ใครว่ามีเลกัน โอเคนะตอนนี้เราน่าจะผ่านไปได้แล้วแหละเพื่อนอย่าเพิ่งไปเปิดประตู กูพวกเราดีเลย นี่อะไรนะ เออก็ระวังเลย มันบุกมาบ่อย เออสไนครบครบ โอ้โห shotgun ของโปรด shotgun เติมกระสุนก่อน เติมกระสุนก่อนนี่เป็นปืนว่ะ กูว่ากูต้องระวังแล้วแหละด้านหลังประตูนี้จะมีเชี่ยอะไรไม่รู้ว่ามันจะมีเออเอเลี่ยนแล้วก็ทหาร โอเค โอเครีบไปประตูรีบไปประตูใหญ่เร็ว <laughs> ไอ้นี่น่าจะรู้ดี เออผมก็ยังสงสัยนะมันเอา เอ็ม สิบหกมาได้ไงอ่ะ เฮ้ย Bullet time กูไม่รู้ กูไม่รู้ว่ากูจะโดนยิงไหม เออเพื่อน เพื่อนตายหรือว่าชาร์จเพื่อน เอ้ยเอ้ยจำแล้วเวทโอ้ นั่นมันมีเอเลี่ยนด้วยดิ มึงรู้ได้ยังไงวะยังไม่ได้เปิดประตูเลย โอ้ อ๋อไม่มีการดไม่มีการด ฮ่าถือลูกซองเลยเดี๋ยวไปชาร์จเป็นเพื่อนเบคอน ผมอาจจะอัด อี พี สองนะฮึบ ใครว่ามี ใครว่ามีเลกัน เลกันอ่ะ เป็นไม่ได้เลยเพื่อน ด้านหลังประตูนี้จะมีทหาร เพราะฉะนั้นผมจะเตรียม เอ็ม พี ห้า ไว้ให้ ผมจะเตรียม เอ็ม พี ห้า ไปเลย ไปเลย หัวหน้าใช้ เอ็ม พี ห้า ผมเกลียด คลิปยาวเจ็ดนาที ได้ แต่สิบห้านี้ต้องทำ อี พี สอง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยมันเดินมาแล้ว เฮ้ยชาร์จเร็วชาร์จเร็ว อุ้ยมันโดนอู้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 ขอดูอืมคิวก่อน โอ้ เจ็บ เพื่อนเราจะตายแล้วนั่นน่ะ ปล่อยให้หนูมันไปตายคนเดียวเถอะ ฮึบ โอ้โหนัดสุดท้ายฆ่าพอพอดี ไปเอา snipe กันดีกว่า อู sniper อันนี้มันเออปืน dragon นี่หว่า โอ้ เพื่อน ผมจำได้ว่าหลังประตูนี้ต้องรีบไปฮิวเลย เพื่อนฮิวหน่อย ผมไม่สามารถเก็บ เออนั่นมันอะไรนั่นน่ะ ถือปืน snipe โอ้ทหารเขาทำอะไรนั่นน่ะ เขา <laughs> กูจะต้อง snipe อีกแล้วใช่ไหมเนะ เต็มเอ็มเตรียม เอ็ม พี ห้า ไว้ให้ดี เออ ฉันว่านะ ฉันว่าฉันเชื่อนะ เร็ว หลบก่อน มันมีปืน โอ้ตาย มาบุกไม่สำเร็จ ฉันว่าพวกเขาน่าจะพร้อมแล้วเถอะ ที่ไหนวะเนี่ย โอเคนะ ทุกนายสามารถไปหาอาวุธได้ทางซ้าย เพราะนายโดนจับไปเฉลยแล้ว ไปฝึกซ้อมและเป็นทหารที่นี่ ก็ได้นะ ถ้านายอยากออกในเรื่อง setting เออ ใช่ setting เพื่อเป็นการ หนึ่งคิว อะไรวะเนี่ยหนึ่งคิว โอ้โห เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ Deagle Ray Gun ดี บี shotgun ลูกซอง อันนี้ลูกซองรัว ลูกซองแบบไม่ต้องชัก โอ้โห อันนี้เป็นกลหมดเลย พี เก้าสิบ เออ อันนี้ก็ดีนะ กระสุนเยอะ เอ เค สี่สิบเจ็ด เออ ดีมากเลยเพื่อน ห้าสิบคิว โอ้โห ดีมากเลยเพื่อน มี เออ เอส พี ดี เอ วี พี เขาให้เราฝึกเป็นทหารใช่ไหม คิดว่าเป็นเจ้าของคลังอาวุธ เก็บไว้ให้หมด เราวิ่งไม่ได้ด้วยนะ โอเค เราจะ โอเค เราจะฝึกแล้วนะ ใช้ไอ้นี่ด้วย แล้วก็จัดเซตด้วย <laughs> จัดของเพียบเลย เออ เอาเป็นอะไรดีก่อน เอาเป็น ที เก้าสิบ พี เก้าสิบ ปืน เออ ปืนเดเกิล ต้องมีสไนด้วย แล้วก็สุดท้ายเป็น ปืนจำไม่ได้ สุดท้ายเป็น ปืนระเบิดแล้วกัน เออ โคบาแล้วกัน คือน้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะ ว่าโคบามันระเบิดจริงเหรอ จริงเหรอ มันก็ระเบิดนะโคบาเนี่ย ไม่เชื่อโดมจะไปเออทำการ เทสก่อนว่ามันระเบิด ยิงใส่รถคันนี้แม่งเลย ไม่ยิงใส่ถังน้ำมันนั่นแหละ นั่นแหละครับมันระเบิด เดี๋ยวไปกันเลย เราพร้อมแล้วสินะ เป่าเพียบเลย ง่ายดิวะ ใช้โคบา ใช้ได้แค่สามรอบ เออ เอาไม่ระเบิดเหรอ ได้แล้วแหละ สิบเก้าศูนย์ เออ ฝึกแค่นี้แล้วกัน เติมกระสุนหน่อย เขาบอกว่าครั้งต่อไปจะให้ปืนใช้ปืนรัวได้ ครั้งต่อไปเขาบอกว่าการฝึกฝนปืนรัวสินะ เออ งั้นก็จัดเซตแบบเดิมแล้วกันอะ ปืนรัว อืม ปืนรัว ห้าม reload reload การทดสอบความไว ก็สองนาทีนะ You can reset พร้อมแล้ว ชิด